สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
มีผู้คนมากมายนะครับเชื่อกันว่าการมีรักครั้งใหม่จะช่วยเยียวยาจิตใจที่บาดเจ็บจากการยุติความสัมพันธ์ในครั้งก่อนได้แต่นักจิตวิทยาได้กล่าวไว้ว่าจะมีรักครั้งใหม่ได้ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติให้เวลากับมันแล้วจะเป็นไปเองนะครับเนื่องจากแผลยังสดอยู่การจะให้ปุบปับไปมีคนใหม่เลยมันก็ใช่ที่เพราะไม่อย่างนั้นทั้งเราและความรักครั้งใหม่จะไปด้วยกันไม่รอดอีกตามเคยเรายังรู้สึกเจ็บปวดกับรักครั้งเก่าอยู่ทำให้เรามองรักครั้งใหม่เป็นแค่เครื่องเยียวยาจิตใจไม่ได้รักจริงๆวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จึงได้รวบรวมสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับในแปดสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าคุณพร้อมแล้วที่จะมีรักครั้งใหม่มาเริ่มกันที่ หนึ่ง นึกถึงอดีตแล้วไม่ได้รู้สึกเศร้าแต่อย่างใดคุณไม่รู้สึกตัวกลัวสั่นเวลาเจอแฟนเก่าไม่ว่าจะเจอตัวเป็นๆหรือข้อความที่ทักมาหาถ้าคุณไม่รู้สึกวิตกกังวลหรือว่าโกรธเวลาที่เจอเขาแล้วหรือก็นั่นแหละนะครับเป็นสัญญาณอันดีเมื่อสิ่งเหล่านั้นหายไปแล้วคุณจะมองอดีตที่ผ่านมาเป็นไปอีกแบบหนึ่งคือมีแต่ความอบอุ่นหัวใจเพราะไม่ใช่ว่าเรื่องราวในอดีตมันจะมีแต่ความทุกข์ใจเสมอไปนะครับมันยังมีเรื่องราวดีๆมากมายแฝงรวมอยู่ด้วยหากคุณเริ่มมองถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีให้กันเมื่อครั้งอดีตนั่นแหละนะครับคุณพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไป สอง ไม่หวาดกลัวที่จะอยู่คนเดียวคุณเริ่มรู้สึกโอเคกับการอยู่คนเดียวมากขึ้นไม่มัวนั่งจมอยู่กับบ้านรอคอยความรักมาเสิร์ฟถึงที่คุณจะออกไปหามันด้วยตัวเองและคุณจะเริ่มไม่อยากมาคอยเช็คโทรศัพท์ว่ามีข้อความจากแฟนเก่าของคุณเด้งขึ้นมาหรือเปล่าคุณจะทดแทนมาด้วยการหาอย่างอื่นหรือกิจกรรมที่ตัวเองสนใจทำแทนนะครับ สาม เริ่มกลับไปหาเพื่อนและทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเวลาคุณมีแฟนคุณจะเริ่มซึมซับสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกับแฟนของคุณอย่างไม่รู้ตัวและหลังจากเลิกลากันไปไอสิ่งที่ทำอยู่ร่วมกันนั้นยังคงอยู่ในตัวคุณนะครับเช่นคุณไม่เคยรู้สึกชอบดูบอลเลยแต่พอมีแฟนแล้วพากันไปดูซะอย่างนั้นเมื่อถึงเวลาต้องจากกันพอคุณมองย้อนไปถึงตอนที่คุณดูบอลกับเขาถ้าคุณรู้สึกมีความสุขขึ้นมาเมื่อนั้นแหละนะครับหัวใจของคุณเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาแล้วนอกจากนี้คุณจะเริ่มรู้สึกคิดถึงเพื่อนๆอยากชวนกันไปเที่ยวให้มันสะใจไม่ใช่เพราะคุณอยากให้เพื่อนมาปลอบใจนะครับแต่เป็นเพราะว่าคุณอยากไปเที่ยวกับเพื่อนจริงๆ สี่ นอกจากจะพร้อมมีความรักครั้งใหม่แล้วคุณยังพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคนอื่นอีกด้วยในช่วงที่คุณยังไม่มีใครช่วงนี้จะเป็นโอกาสให้คุณได้กักตุนพลังงานด้านบวกและความเมตตาเห็นอกเห็นใจไว้ได้มากขึ้นและเมื่อถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าไม่ได้มีเราคนเดียวที่อยู่บนโลกนี่นาที่ต้องการความรักความห่วงใยเราควรมอบความรักให้กับคนอื่นบ้างจุดนี้แหละนะครับคือสัญญาณที่คุณพร้อมจะมีรักครั้งใหม่แล้ว ห้า รู้สึกสงบมากขึ้นเมื่อเห็นคนอื่นรักกัน จากที่คุณไม่อยากรับรู้เรื่องความรักอีก กลายมาเป็นคุณเริ่มอยากหาเรื่องรักๆมาใส่ตัวมากขึ้น จะรู้สึกยินดีมากเมื่อได้ข่าวว่าเพื่อนของคุณกำลังจะแต่งงาน คุณจะไม่รู้สึกเศร้า หรือว่าโมโห เมื่อเห็นคนรอบข้างมีความรัก กลับกันนะครับ คุณจะรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่พวกเขาพบเจอความรักดีๆ และคุณจะเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าไอ้ความสุขที่เพื่อนของคุณมีอยู่ตอนนี้ คุณจะได้เจอกับมันอีกแน่นอน หก อยากไปออกเดท หลังจากทัศนคติเรื่องความรักของคุณดีขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองโอเคขึ้น จนอยากจะออกเดทกับใครสักคน เพื่อตามหาความรักครั้งใหม่ คุณพร้อมจะศึกษาดูใจกับคนใหม่ และยอมให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้น เพราะที่ผ่านมาคุณทำใจกับความรักครั้งเก่าได้แล้วยังไงครับ เจ็ด เริ่มกล้าที่จะปฏิเสธมากขึ้น ช่วงเวลาที่คุณอยู่คนเดียวนั้น คุณจะเริ่มมีความคิดอยากวางเส้นแบ่งเขตเพื่อควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเอง ถ้าคุณไม่โอเคกับบางสิ่งบางอย่างในตัวคู่เดทของคุณ คุณจะกล้าบอกปฏิเสธได้ง่ายขึ้น ทั้งที่เมื่อก่อนกระดากปากมากๆเลยนะครับ ที่จะพูด ถ้าจะให้ง่าย คุณควร list คุณสมบัติคู่เดทที่คุณต้องการใส่สมุดโน้ตสักเล่ม ถ้าไล่ดูแล้วว่าเขาไม่เข้าแก๊ปก็ say goodbye ได้เลยนะครับ แปด พร้อมที่จะประนีประนอมทุกสถานการณ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าเส้นแบ่งเขตของคุณจะเข้มงวดขนาดไหน สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือ คุณต้องมีความพร้อมในการประนีประนอมด้วยเช่นกัน เมื่อเจออะไรที่คุณไม่ชอบในทีแรก คุณก็ไม่ควรจะฟันธงนะครับ ว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ คุณพร้อมที่จะพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่มันไปด้วยกันรอด ตัวอย่างเช่น คุณพร้อมจะปรับปรุงส่วนที่แย่ในตัวเอง เพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ไม่ล่มกลางทาง ยึดถือความเห็นของตัวเอง และต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยเช่นกันก็จะดีไม่น้อยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้สำหรับ แปด สัญญาณที่บอกให้รู้ว่าคุณพร้อมแล้วที่จะมีความรักครั้งใหม่ อย่างไรก็ดี ถ้าเพื่อนๆพบเจอความรักครั้งใหม่แล้ว Nakashima Mark Channel ก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆมีความสุขและสมหวังในความรักกันทุกคนด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ